สบายดีทุกคนสวัสดีทุกคนเนาะมื้อนี้คลิปนี้เฮาก็สิพาทุกคนมากินก้อยหนังพี่น้องนี่ อันนี้เฮาต้มเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เครื่องเครื่องของเฮาก็วัตถุดิบเตรียมไว้เบิดล่ะไปเข้าเรื่องกันเลยบ่เว้ายาวอันแรกเราใส่พริก ใส่พริกผงเข้าไปนี่ ใส่ไป อืม สิเป็นตาเผ็ดแท้บาดนี้ ใส่ ชูรสไปป๊อด หลายโพดเลย ใส่ข้าวคั่ว แน่นอนพี่น้องเลยนี่ใส่น้ำ ใส่น้ำปลาร้านำ มันจึงนัว ใส่น้ำปลาไปนิดนึง อืมค่อยซิม ใส่อันนี้บาดเนี่ยใส่มะนาวพี่น้อง ใส่ผักไปเลยบาดเนี่ย ใส่หอม นี่ หัวหอมซอยก็มีพี่น้องเอ้ย ใส่ไปเลย โอเคบาทคนได้บาทพี่น้อง เอาใส่น้ำไปหน่อยหนึ่งเพื่อให้ เพื่อให้ได้สด <laughs> ยื่นดอกพี่น้องจึงถนัด ก้อยหนัง เบิ่งซีเบิ่ง ซีมันก่อน พอดีเป๊ะโอเคพี่น้อง กินกันเลยปะ พร้อมกินนี่ก้อยหนังเขา โอ้สีสัน สวัสดีทุกคนสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกเทื่อหนึ่งเนาะนี่ก้อยหนังเขา พร้อมเสิร์ฟพี่น้องอืม ตาแซ่บครับข้าวเหนียวเขาอยู่นี่เนาะ ไปกินได้เลยพี่น้องเอ้ยสวยล่ะ จนบ่ายเลยได้นี่ เหมือน คำแรกแหกมัน มีลูกโดดน้ำ มะเขือกับหมักแตงพี่น้อง ผักแกมเขา โอ้แซ่บด้วยพี่น้อง อืม โอ้ พริกนี่แน่นอนเลย อืม ซื้อมาหาสิบบาทพี่น้องเอ้ยเพิ่นขายเป็นถุงไงอืมอืมอืมลูกโดดแสงแดดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดมันก็เลยแสงเป็นวูบวาบวูบวาบ <coughs> อืมใส่น้ำร้ายอยู่บ่ค่อยมีน้ำหนังนี่มันดูดน้ำเขาใส่น้ำไว้สดดูอืมอืมเหี่ยปากพี่น้องเอ้ยขอสดขออภัยเด้อโอ้อื้อหือพริกอิหยังคือเผ็ดแท้เนี่ยกัดเข้าไปสองสองหมากรู้เรื่องเลยพี่น้องอืมอื้อหือมันสิออกหอมๆเพราะว่าเพราะว่าเขาจะเอาไปไปเผาก่อนเด้อเผาแล้วมาต้มคุยบ่ได้มันลื่นสดเอาอืม เขาติดมือขนาด ฝากหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเป็นช่องน้องใหม่ ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้เฮาหน่อยเด้อพี่น้อง เป็นช่องน้องใหม่ฮะก็เปิด อืม อื้อหือ โอ้ พริกอันนี้นะสุดยอดเผ็ดพี่น้อง บ่ไหว เห็ดเขาสองสองเม็ด สองสามหมาก หูเรื่อง เผ็ดแห้ง ตอนใหญ่มันอยากเหนียวเด้อพี่น้อง อืม อื้อหือ กรุบๆเลย อืม โอ้ บ่เอาแล้วบ่เอาแล้วลูกโดดเนี่ย อืม อื้อหือ อืม อิ่มพี่น้องเอ้ย กินหยังบ่เคยเบิด กินได้บ่หลาย โอเคเนาะพี่น้องคันสั้นเฮาก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจังได้ก็ขอบคุญขอบคุณเด้อที่เข้ามาเบิ่งช่องของเฮาคันมักก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เฮาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อไปละพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย